เพราะเราจำไปเลยว่าอันไหนคือบุญอันไหนคือบาปโดยที่ไม่ตั้งคำถามก่อนว่าเอ้ยการกระทำนี้มันดีโดยตัวของมันเองจริงๆหรอ
อืม ถ้ากูไม่ได้บุญแล้วกูจะทำไปทำไม
กรณีนี้แบบต่อให้บาปจริงแต่แล้วไงอะ
บุญมันไม่ได้มีน้ำหนักขนาดนั้น
ของแบบจะใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็แบบซื้อเป็นอะไรดีเป็นไก่ละกันเผื่อพระไม่กินหมูเผื่อพระเป็นอิสลาม
กูไม่แน่ใจแต่ว่ากุศลเนี่ยกูก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
ชีวิตนี้รู้อะไรบ้าง
แต่กูรู้แค่ว่ากูเป็นคนดี เอ้าไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ
อันนี้ไม่ได้
ไม่ใช่อันนี้แต่อันนี้เล่นมุกกูไม่ได้คิดแบบนั้น แต่ว่าสิ่งที่กูจะพูดต่อไป
ไม่มือคิดอย่างนั้นแหละ
เศรษฐีทำบุญด้วยเครื่องสำอางชั้นเอ้ยเครื่องสำอางอะไรวะไอ้เหี้ยใครเอาเครื่องสำอางไปถวายพระ
โอ้
ไอ้ดอกไม้
สำหรับพระที่มีลักษณะตุ้งติ้งนะคะ
กูรู้สึกว่ามันนำไปสู่ความเห็นแก่ตัวได้อะแบบ
มึง
Oh my god
เฮ้ย
ดีที่กูพูดจบก่อน
อืม
ฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปอ่ะ มันลดทอนการทำการฆ่าให้เหลือแบบศูนย์
ใช่
แล้วเราก็สามารถ
เพื่อ
ฆ่าได้
ฆ่าคน
ที่จะครอบด้วยกรอบทางศาสนาอีกทีซึ่งไม่รู้มันจริงไหมด้วยซ้ำอ่ะแล้วแปะป้ายไปเลยว่ามันไม่บาป
อืม
อืม
คือกูไม่รู้ เออ พอไปมาๆรู้สึกว่ากูไม่รู้ว่าบุญคืออะไร คืออาจารย์สุมาลีก็เคยพูดว่าบุญนี่คือยังไงเป็นยังไง แต่เขามองถึงคำว่ากุศลมากกว่า กูจำไม่ได้ว่าภาษาอังกฤษคืออะไร แต่ว่ามันมี meaning ที่มีน้ำหนักมากกว่าบุญแล้วก็การที่จะได้กุศลเนี่ย
อืม
คือคนเราจะชอบพูดภาษาไทยมันจะพูดกันบอกว่าบุญกุศลเนาะ
อืม
คือตอนกลับไปที่คำถามกันว่าบุญคืออะไร มันคือการทำแบบไหนอะไรเงี้ย กูไม่แน่ใจแต่ว่ากุศลเนี่ยกูก็ไม่แน่ใจแต่ว่า
ชีวิตนี้รู้อะไรบ้าง
แต่กูรู้แค่ว่ากูเป็นคนดี เอ้าไม่ใช่
อันนี้ไม่ได้
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่อันนี้แต่อันนี้เล่นมุกกูไม่ได้คิดแบบนั้น แต่ว่าสิ่งที่กูจะพูดต่อไป
ไม่มือคิดอย่างนั้นแหละโอเคแล้วไงต่อ
มา อุ้ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าคุยนะเพราะเพิ่งเป็นประเด็นเรื่องความดี
เรื่องอะไรวะ
พี่เป็นคนดี
คนดี คนดี คนดีมาปกครองบ้านเมือง คนดีหรือคนฉลาด
อุ้ยกลัวเรื่องนี้เป็นประเด็นมาตั้งนานแล้วแต่ว่าคงจะต้องพาสไว้คลิปต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวมันปนกัน
ใช่ เออ ได้อ๋อซึ่งที่กูบอ
จดไว้ก่อนไหม
ปกติก็ปนกันอยู่แล้ว
กว่าได้ ซึ่งแบบ
ไม่แต่มันก็ยังวนกลับมาได้ไงเอาหาทางถูๆไถ
อ๋อ
ใช่
โอเค
ซึ่งแบบว่าเหมือนกับการแค่เรามีสติแบบรู้ลมหายใจเข้าออกอะ
ๆอืม
ก็ได้กุศลแล้ว คือกูไม่แน่ใจว่ากุศลในที่นี้หมายความว่ายังไง exactly แต่ว่าพอเขาพูดอย่างนี้ว่าแค่เรามีสติเราก็มีกุศลแล้ว แสดงว่า หมายถึงการกระทำที่เรามีสติรู้อยู่กับปัจจุบันอะมันคือมันส่งผลกระทบที่แบบกว้างใหญ่ไพศาลมากคือ
อืม
อย่างน้อยมันก็ไม่ทำให้เราแบบเผลอเลอไปตบคนอื่น หรือว่าไปด่าคนอื่นคือมันมันเหมือนเป็นแบบว่าการที่เรามีสติรู้อยู่กับปัจจุบันรู้ลมหายใจเข้าออก มันทำให้เราเดินดำเนินชีวิตไปได้อย่างโอเคอะ แล้วการที่แบบได้บุญหรือกุศลมันเป็นแค่อุบายเฉยๆ เพราะว่าเหมือน <laughs> มันก็คงเป็นอุบายสำหรับแบบคนที่มันก็จะมีคนที่มันคิดจริงๆว่าอะถ้ากูไม่ได้บุญแล้วกูจะทำไปทำไม เขาเลยอาจจะเอาเคยเป็นอุบายไว้ก่อน
อ๋อ
แต่อุบายเนี้ยมันดันถูกตีความผิดไปจนกลายเป็นนำคำนี้มาใช้เพื่อลดทอนคุณค่าของการกระทำอื่นๆไปแล้วอะตอนนี้นะ
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าแค่หายใจเข้าออกก็เป็นกุศลอะงั้นแสดงว่าการทำบุญใหญ่หรือไปการทำบุญกับพระ หรือการทำเขาเรียกว่าไงอะทำดีเพื่อได้บุญอะไรบางอย่าง
อืม
การทำอะไรบางอย่าง แล้วคนอื่นคิดว่าสิ่งนี้แหละได้บุญอะน่าจะไม่มีความหมายค่ะแบบว่าไม่ได้แบบโหได้บุญแบบเป็นถ้าสมมุติว่าบุญเป็นแต้มเงินที่ได้มา
อืม
ได้เยอะกว่าคนที่แค่หายใจกูว่าไม่ได้ได้เยอะกว่าสำหรับกูนะหมายถึงว่าบุญมันไม่ได้มีน้ำหนักขนาดนั้นในการกระทำหนึ่งหนึ่งสำหรับกูอะ
อืม เออเพราะว่าจริงๆเราไม่รู้เนอะในพระไตรปิฎก
อืม
มันเขียนไว้ว่าอะไรว่าแบบ
ใช่
แต่ถ้าเป็นแบบแนวคิดทางพุทธพาณิชย์ที่สนับสนุนให้คนบริจาคเงินอย่างงู้นอย่างนี้เป็นแบบอีวัดที่มันแบบใส่ตู้
Yes
บริจาคไว้เยอะๆ
อืม
เขาก็จะโฆษณากันว่าเนี่ยต้องทำทานชาติหน้าจะได้เกิดเป็นเศรษฐีทำบุญด้วยเครื่องสำอางชาติเอ้ยเครื่องสำอางอะไรวะไอ้เหี้ยใครเอาเครื่องสำอางไปถวายพระ
โอ้นี่นอกจากผิดวินัยนี่ผิดศีลข้อแปดด้วยซ้ำนะเนี่ย
เฮ้ยสำหรับพระ สำหรับพระที่เป็นตุ๊ด
โอ้ย
สำหรับสำหรับพระที่มีลักษณะตุ้งติ้งนะคะ
ดอกไม้ดอกไม้
ไม่แล้วคือแบบกูนึกถึงไอเนี่ยที่แบบเขาไปเลือกซื้อของแบบจะใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็แบบซื้อเป็นอะไรดีเป็นไก่ละกันเผื่อพระไม่กินหมูเผื่อพระเป็นอิสลาม <laughs> แล้วคือแบบแล้วแบบตอนเอาไปใส่แล้วอะเพิ่งแบบหลังจากกลับบ้านเพิ่งนึกได้ว่าแบบพระเป็นอิสลาม
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นี่หว่า
โอ้แต่ก็ข่าวว่ามีเจตนาดีไหมก็มีเจต
เออใช่ไหม
ก็เจต
นาดี
มันก็เออ
นาดี
นะมึง
มันก็น่าเอ็นดูอ่ะเออถ้ากูเป็นพระก็คงจะข
ก็เป็นบุญอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นบุญ
เป็นบุญหรือเปล่า
เป็นบุญหรือเปล่าไม่รู้แต่
ำเออก็เจตนาดี
ก็เจตนาเออบุญกับเจตนา
ก็ดูแบบหาเนื้อที่มันกลางๆเนาะ
อืม
แต่แบบเออเรื่องบุญกูรู้สึกว่ามันวนกลับไปเรื่องที่แบบเราพูดกันในคลิป
อือฮึ
ที่ลงไปล่าสุดได้ด้วยว่าแบบคนที่นับถือศาสนาเวลาจะพูดอะไรอ่ะเขาจะพูดออกมาโดยอยู่ในกรอบของศาสนานั้นๆตลอดเวลาจะแบบการที่เราบริจาคร่างกายไม่สามารถถูกมองเป็นความดีในตัวของมันเองได้เลยมันจะต้องมีเรื่องบุญเข้ามาเกี่ยวเสมอ ถ้าเราเผลอแบบถ้าเราตบแมลงสาบตาย การกระทำนั้นไม่สามารถแบบถูกพิจารณาโดยตัวของมันเองได้เลยว่าทำไมมันถึงผิดทำไมเราถึงแบบไม่ควรตบแมลงสาบ
อืม
มันจะถูกปัดไปเป็นบาปทันทีแล้วมันแบบ กูว่าสิ่งนี้ส่งผลต่อความเป็นนกแก้วนกขุนทองของคนเหมือนกันนะ เพราะเราจำไปเลยว่าอันไหนคือบุญอันไหนคือบาปโดยที่ไม่ตั้งคำถามก่อนว่าเอ้ยการกระทำนี้มันดีโดยตัวของมันเองจริงๆหรอหรือว่ามันไม่ดีโดยตัวของมันเองจริงๆหรอ
อืม
นั่นแหละ
อืมกูว่าเป็นดาบสองคมมากคำว่าบุญกับบาปอะกูว่าในแง่หนึ่งมันอาจจะช่วยให้ชาวบ้านปุถุชนทั่วไปที่
อืม
อย่างที่เออในตามตำราของพุทธเจ้าที่บัวสีเหล่าเนาะมันก็จะมีคนที่เก่งหน่อยพูดอะไรแล้วเข้าใจเลยหรือต้องอธิบายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยกูรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นอีกหนึ่งอุบายที่อาจจะทำให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆว่า เพื่อที่อย่างน้อยก็จะได้ไม่ต้องทำบาปหมายถึงว่าไม่ต้องทำความเดือดร้อนให้คนอื่นอย่างนั้นเถอะแต่
อืม
ที่บอกว่ามันเป็นดาบสองคมเพราะว่ามันสามารถใช้คำว่าบุญและบาปเนี้ยมาอย่างที่มึงบอกเลยมาแบบ
โจมตีหรือว่าลดทอนใครก็ได้
ลดมาโจมตี ใช่คือ ไอ้เรื่องฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปเนี่ยชัดมากๆแล้วแล้วจริงๆกูว่าทุกเรื่องที่พูดคำว่าบาปแม่งชัดหมดอย่างในทวิตเตอร์ที่แบบเขามีการ
เออ
<laughs> อ่ามีรูปพระพุทธรูปแล้วก็แบบเราล้อเลียนกันเพราะว่าเป็นใช่เป็นมีมนู่นนี่นั่นเป็นมีมพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นมีม
แล้วโอเคเราก็ลองว่าเชี่ยจะบาปไหมแต่มันก็อาจจะมีจริงๆคนที่แบบอ่ะคุณป้าคุณลุงที่เขาซีเรียสกับ ศาสนาแล้วเขารู้สึกว่าเชี่ยพวกมึงแม่งบาปพวกมึงแม่งมารศาสนา
อืม เอ้ยมันเออ
เอิ่ม
อืม
เออคือมัน หรอวะมันเอามาใช้โจมตีเฉยๆหรือเปล่า
เออคือถ้าแบบ
มันแทบไม่ใช่แบบ
กูรู้สึกว่ากรณีนี้แบบต่อให้บาปจริง แต่แล้วไงอ่ะกูว่าไอ้เรื่องนี้มันน่าจะวนไปแบบอีเรื่องที่บอกว่าคนที่อยู่ในศาสนาจะพูดแต่แบบในกรอบศาสนามากกว่า
อืม
แล้วก็แบบโจมตีคนนู้นคนนี้ไปทั่วว่าแบบทำไมไม่ปฏิบัติตามหลักศาสนาของตัวเองเพราะมองไปแล้วว่ามันเป็นความจริงของโลกอ่ะ
อืม
ส่วนไอ้เรื่องนกแก้วนกขุนทองอ่ะกูรู้สึกว่าแบบ พอมันขาดการตรวจสอบความจริงไปว่าแบบเรื่องที่เราทำเป็นเรื่องที่ดีไหมอ่ะ มันก็เกิดไอ้เรื่องพวกนี้ขึ้นมาไงอีปล่อยนกปล่อยปลา ก็แบบ ไม่ได้คิดอะไรว่ามันมีอะไรอยู่เบื้องหลังการปล่อยนกปล่อยปลาแค่เพราะว่าแบบปล่อยปลาแล้วได้บุญปล่อยนกแล้วได้บุญกว่าคนจะตั้งคำถามได้ว่าอีปลาที่แม่งปล่อยอ่ะเดี๋ยวแม่งก็ไปจับมาขายอีก
อืม อืม
ใช้เวลานานมากถ้าแบบไม่มีคนออกมารณรงค์คนก็คงจะไม่รู้แล้วถึงจะแบบมีคนออกมารณรงค์กันเยอะมากๆแล้วอะแต่คนที่เชื่อว่าปล่อยๆไปเถอะได้บุญก็ยังมีอยู่เยอะมากในสังคมอยู่ดี
จริง ทุกวันนี้อ่ะมึงพูดอ่ะ
กูรู้สึกว่ามันนำไปสู่ความเห็นแก่ตัวได้อะแบบ
มึง
Oh my god
เฮ้ย
เปิดแฟลชไหม ดีที่กูพูดจบก่อน
อุ้ยมึงคือมันแบบจะปิด คือเขาตั้งใจ
อืมกูว่าย้ายย้ายไปนั่งนั่นก่อนไหมแล้วก็คุยเรื่องนี้ให้แบบว่ารวบขมวดให้จบแล้วก็ <laughs> หรือว่า
โอเค
<laughs> กูแบงค์เลยอ่ะไอ้เหี้ย
โอเคเดี๋ยว เราย้ายที่ก่อนตรงนู้นก็ได้
กูเออใช่ก็
ก็เซนซีนิดนึงเซลฟี่
เออจริง
เราจะไปเมื่อไหร่ลูก
คือเขาตั้งใจจะปิดไฟไล่เราปะเสียงดังเกิน
กูว่าไม่กูว่าปิดตามเวลา
กี่ทุ่มแล้วอ่ะ
เวลามันดูมึงมันดูไม่เป็นเลขถ้วนๆอ่ะ
เอองั้นเปิดแฟลชมาไหม
เอองั้นกด stop ก่อนแล้วเดี๋ยวตัด